สตอนี่
อืมเอา
อืม อืมระวังเด้อ
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องหลงกินแซ่บคือเก่าจ้ามื้อนี้บ่ได้มีหยังหลายเก่ามาเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวนำกันคือเก่าจ้ามื้อนี้มีเมนูเด็ดๆเมนูแซ่บๆมานำเสนอคือเก่าจ้าคือเมนู
สะตอผัดกุ้ง กุ้งผัดสะตอ กุ้งผัดกะปิก็ว่ากันไปครับผม
หืม
ผักแก้มก็มี
จักเอิ้นว่าหยังดอก
ผักสลัด อันนี้ผัดมาพอดีแล้วบ่ต้องเฮ็ดพริกน้ำปลายาก มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้ ข้าวเจ้า มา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 สะตอใส่แบบ
กุ้งตัวใหญ่เลย
หลายๆเลยนี่ผัดสะตอนี่
อืมเอา
อืม ใส่ข้าวเจ้ามา นี่ครับอืมกุ้งไหม มาครับผม อืม อืม อืม
มากินผัดสะตอใส่กุ้งนำกันแซ่บๆจ้า
โอ้โห
อืมแห้งอยู่เลย <laughs> มันติดลำคอ ชิมกัน อื้อหือ พอดี กลมกล่อม
แซ่บ <laughs> อืม
มื้อนี้เมนูใส่ช้อน
สตอแบบว่า โอ้โหใส่แบบจุกๆไปเลยสตอนี่ อืม อืม
อืม ครับ ข้าวเจ้า
สิเป็นแบบ เมนู เมนูอั่นภาคกลางบ่หรือว่าเมนูภาคใต้ กะปิผัดสะตอนี่
กินได้ทุกภาค แล้วแต่อยาก
อืม กุ้งสดๆเลย
หัวกุ้งก็ไม่ได้ออกเลย ไม่ได้ ใส่ใบบักกูดให้มันหอมน้ำ
อืม เพิ่มความหอม
หนวดกุ้ง
อืม เน้นๆเลยครับนี่ สตอ
หอมกุ้งตัวนั้นไง
อืม
อืม อืม อืม
เด้งๆเลยมันสด อือหืออืม น้ำมันนี่ราดข้าวเจ้าเลยครับ แซ่บครับ อืมเน้นๆไปเลย อืม
หอมสมุนไพร อืมให้ป้อนปะ
อืม
นี่ตัวมันง่ายๆเลยเอาตัวง่ายๆไป
มันมีอัน อัน หนวดมันอย่างมันเทียง
บอกว่าเอาออกอยู่ เฮ็ดดีอยู่ ไม่อยากเอาหัวออกเสียดาย
อืม
อืม
มันกุ้งกระไร
ไอ้น่ะ
อืมระวังเด้อ
อืม นัวดี ตักตั้งน้ำราดเขาก็ยังแซ่บเลยนี่ อืม น้ำนัว
หอม อื้อหือ ผัดกำลังพอดีเลยสตอแบบว่าบ่นิ่มคักแบบกรุบ
แต่น้ำราดเขาก็แซ่บ
อืม
เขาหมด
ข้าวมืด <laughs>
กินมันหมด อืม
สตอหน่วยใหญ่ดีเนาะ ฝักฝักไง
ยังไง
กำลังแซ่บ
เดี๋ยวคำนี้จะไม่หมด กินแรงบ่ คือห่อ
อยู่บ่วะหน่วยกินเลี้ยง
หรือบ่กินเลย
เดี๋ยวไปกินกัน เอาไว้ไอ้กินเลี้ยง